สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาวันนี้จ่าเอ็มมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลุยกลางวันกันนะครับนานามาตกปลาที่สันเขื่อนห้วยเทียนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เบ็ดแค่ 4 คันนะครับตีเม็ดโฟมเบ็ดเบอร์ 0.3 นะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อผสมพร้อมตกของจ่าเอส 1.5 กิโลกรัมนะครับ ผสมน้ำหน้าหมายตกได้เลยนะครับนานาเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันครับ ว่าจะพอมีแต้มไหมครับในสภาพ ฟ้าปิดนะครับ ฟ้าปิดแล้วก็ลมแรงด้วยครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับนะ ตกแล้ว ครับชนะแต้มแรกนะครับ เพิ่งตีสองไม้นะครับ ตีเบ็ดยังไม่ครบเลยครับมาแล้วครับแต้มแรก ฝนตกด้วย ฝนตกด้วยดิพี่ประเด็น มีแต่อุปสรรค แต้มสองครับนะ เหยื่อยังไม่ครบนะครับ ฝนก็จะตก ประเด็นคือฝนนี่แหละทีนี้ โอ้ยตาย ดาบคู่ ดาบคู่เลย ไม่ได้ติดปลาแล้วติดตัว เอ้ย ตาย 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 ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ฟ้าปิดด้วยครับ ตอนนี้ตีเบ็ดสองคัน ลงน้ำไปสองคัน กินสองตัวเลยครับ ลุ้นกันต่อครับในสภาพอากาศแบบนี้นะครับนะ ตัวที่สาม ตัวที่สามครับ แต้มที่สี่ครับ เอา พุ่งตีไป
จ่าเข้าวัดแต่ปลานิลเดี๋ยวเราเป็นหน่วยคัดกรองปลาตะเพียนให้จ่า
จ้าตีไปตรงนั้นตีไปตรงนั้นแหละ เราก็บอกว่าตีไปห้าปลาว่า
คัดกรองปลาตะเพียนให้จ่า
ฮัลโหล ลงอุ้ยอุ้ย ไปเลยอ้วน
นี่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 ได้
เอาเลยอ้วน อุ้ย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 เข้าต่อเลย ไม่หลุดเลย หลุด ไม่หลุดเลย ก็หลุด ตะเพียนแล้ววิ่งแรงเนี้ย นั่นไง
ขาวโบ๊ะ มาแล้ว
ขาวก็เอาขาวก็เอาพี่ตัวใหญ่อยู่
อันนี้ก็น่าวิทย์อยู่หรอก
อืม ไม่น่าเกลียด โอ้ยเกี่ยวแล้ว ถอยลูกถอยดิอ้วน โอ้โห
จ้าจ้า
ดูสีครับดูดูดูครับ ดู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 ที่ ใสครับโชว์ครับ ออกด้วย
แดดออกหน่อยละปลาจะกินดี
ดูดิ เบ็ดไม่ได้อยู่ในน้ำเลยตอนเนี้ย ตัวใหญ่ดีจัง ดูนะนะ ประมาณ 3 ตัวโลนะครับ ประมาณ 3 ตัวโลนะครับ เม็ดโฟม100%ครับอู้หลุดพอดีเลย ต้องเหยียบ
หันดูครับเถอะ หันดูเขาวิทย์
ผมยังไม่ได้พูดอะไรนะ ห้ามพูดนะ คนเขาพูดเองนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ ยกแม่งเลย เลย หลุดเป็นหลุดหลุดเป็นหลุดหลุดเป็นหลุด
จบทริปในการตกปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะครับนานะทริปนี้ตกได้แค่วันเดียวนะครับ เนื่องจากว่าวันเสาร์พายุเข้านะครับ แล้วก็ลมแรงครับ ตกปลาดูอาการปลากินไม่รู้เรื่องเลยครับนานา ตกปลาวันแรกได้ปลาแค่ 2 ตัวนะครับ พอวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ฟ้าเปิดลมไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็พอได้ตัวครับนานาวัดทั้งวันครับ นะฮะ นี่คือผลงานนะครับ แล้วก็เรียกพี่ ข้างๆมาช่วยยกกระชังนะครับ พี่ใสนะครับ ผลงาน ตกปลา 3 คันนะครับ ด้วยเบ็ด 3 คันนะครับ ใช้เบ็ดเบอร์ 0.3 นะครับ นานาเกี่ยวเม็ดโฟม 100%นะครับ ผลงานก็เป็นที่ประทับใจครับนานา ไว้โอกาสหน้าจะลงมาแก้มือใหม่นะครับ นี่คือผลงานของผมคนเดียวนะครับ ไปคนเดียวนะครับทริปนี้ตกเบ็ดเพียงแค่ 3 คันนะครับนี่ฮะ ประทับใจมากครับ ที่นั่งก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เดินก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราตกปลาอยู่ที่สันเขื่อนนะครับเนี่ย ยกขึ้นสูงๆนะครับ พี่คนที่ยกขึ้นช่วย หมดแรงเลยครับ ปลาค่อนข้างเยอะนะครับนานา ดูหมดแรงนะครับ เพราะว่าต้องเอาปลาที่น้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ ดู หมดแรงครับ ที่สูงนะครับ นั่งลำบากด้วยครับ เดินก็ลำบากครับเนี่ยขอบพระคุณพี่ใสนะครับนี่ครับ ผลงานของเรานะครับ ฝากเหยื่อของจ่าเอสไว้ด้วยนะครับ เหยื่อน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมนะครับ ผสมน้ำหน้าหมายตกได้เลยนะครับ นานาครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ